สบายดีเด้อสบายดีลุงป้าเอาอาสบายดีนะบ่าวนะสาว สบายดีโม่ทุกคน น้องนุ่ง มาพบปอกันตอนเช้าเจ้า ลมแห้งแห้งคอยต้มนะข้าวเปียกข้าวเปียกอะนะไก่องค์หนึ่งคอยบริษัทบริยังเลยเอาที่ต้มให้ลูกผัด ยังเหลือลายอยู่แม่ก็เลยสิกิน หอมหมักนาวแจ่ว ถั่วงอกถั่วงอกเฮามือก่อนมือก่อนกินข้าวเปียกแล้วก็ยัง เอาล่ะแม่ก็จะกินซะ สบายดีสบายดีเด้อลุงป้าเอาอาสบายดีนะบ่าวนะสาวสบายดีโมทุกคนจุเจ้ามามามากินข้าวเปียก ข้าวเปียกขาไก่ขาเดียวอืมมาต้มให้ลูกปัดต้มมันลายโพดมันนี่ข้าวผุเต็มอยู่ก็ก็เลยกินซะ หาเครื่องปรุงถั่วงอกถั่วงอกเมื่อก่อนยังเหลืออยู่ อืม
เกือบก็เป็นยัง
ผักกับข่อย
ฮะ
ข้าวเปียกยังไงต้องมีผักกับ
ครับ โอ้จีออกเนาะ
อืม
แม่ก็ไปเรียน
อยู่ไหน
อืมค่ะ เอาลงลงเอาลงลง
สิ
บ่ได้เข้าเมื่อว่า
เมื่อ
อ่า
มาจะต้มข้าวเปียก
เอาไหม
ต้มให้ลูก
อยากกินหมูย่อยนะ
อ่ะกินกะแลมมานี่สามสี่หลอด
อืม
แม่หันไปกินบุฟเฟ่ต์ลูกก็ลุยกะแลม
เอาเงินสองพัน อ่าบางทีก็ตอนแรกว่าบางทีมันมาแล้วก็มือพระเจ้า เออ
เอ้ยลูกกระดูกบะ
อืมเฮ้ยเสร็จอันนี้ขี้มูกให้ลูกนี่ก็เฮ้ย
ว่าหาเงินให้นี่เรียกว่าทำอะไร
อยู่บ่ติ
บ่มี คุณที่ แต่ว่าเงินก็ทิ้งเอาไปเบิด
เรื่องกี่
บอกว่าเขาจะจำเราได้ไหม นั่นแหละ มือหนึ่ง แล้วบอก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 มันบอกทำแล้วโอเคแหละ คุณจะมาทะเบียนแล้วเอาเราไปนั่นประมาณสิบเอ็ดโมง แล้ว
แล้วซื้อผมว่า
บอกบ่มีรถบ่มีคือ
แล้วก็เสียสองพัน ลาดป้ายบ่
บ้านพักแซมบ่บ่บ่
ไม่สองแปดสิบ
อืม เลยให้จานเบิ่ง ค่ากล่องกับบ่มีเราจะไปซื้อค่ากล่องมาให้เจ้าเบิ่ง อย่าละ
พอแล้ว ไม่ได้ไปคือออกไปพี่น้อง
เอาลง
ไปยัง
เอามาไปเห็นเขาเขา เอาโต ไม่โตเลยนะ แล้วจะบอกมันแล้ว
เออเออ
มันเอาเลยโทรบอกค่อยบ่เอาแล้วค่อยจะให้โทรแล้วเอานะ
เออเออ
พอมันว่า ร้อยละสิบบ่
จังหวะจะถ่าถามมัน
อ่ะ พอนางร่มกันมื้อนั้นเด้นางร่มเพื่อว่ากันอะไรโทรนะเด้อ
อืม
เออ
มาต้มให้ลูก แม่จะกินตอน ลูกลิ้นนะเขา
โอ้ย
นี่จะรถเดือด
โอ้ยเรื่องเครื่องนี้มัน โซ่ ไม่ร้ายแล้วเตือน
อ๋อลมแห้งเลย เออเออ รักเลิก แห้งมันยังไปดื้อไปลำแท้ ก็อาบน้ำแล้วแต่เช้าคนเช้า อืมไดีนหมดเสียงลม
ลงเลยแล้ว
เอาบ่ล่ะ เอาไว้บ่
ได้ดอกรถเถื่อนหมื่นหนึ่งดอกอีก
ไหวแล้วแหละ
เอาไว้ก็เอาไว้เลยเงินก็ยังอยู่เนาะ รถก็หาซื้อยาก
เจ้าแม่น ใจ
อย่างเดียว ได้ก็ขายถิ่มหัวมันเนาะ
กินไหมกินไหม
กินได้ไหมเจ้าว่ารถปีต่ำก็ต่ำรถของข่อยก็บ่จัก
อืม
เนาะ
มันก็จริง บ่มีดอก
หือ
ยาวยาวปีสิบเจ็ดขึ้นแล้ว
โลคันปีสิบเจ็ด สิบแปดมันก็พอเอาแหละคันรถปีแบบข่อยก็บ่อยากเอาปานใดแล้วมือ ตัวสีแดงผมหา มือหนึ่ง
ร้อนร้อนไปพี่ร้อน กินร้อนผู้เดียวเลยป่ะเนี่ย
ก็เอาใช่ไหม
แม่กินกระเปียก
โอ้ยอ่ะเนาะ
เฮ้ยมันขึ้นได้ไหนน่ะจะกระทบลงนั่นแหละ
ลงไปแล้ว
อย่างไม่ซื้อขายยังบ่แล้วเอาเงินก่อนบ่
งงเลย
ส่งความเจ้าก่อนเลยบ่
บ่ได้เว้าเลย
เว้ยมากับจัดอยู่แล้วเอาเลยว่ะมัดเงินว่าว่า ตำแหน่งมันเก็บมาเลย
อืม
จะน่าอ้ายนะแล้วนี่มาถามให้เบิ่งหลอกกันเองนะ สองคนเขานี่
หลอกบ่หลอกก็บ่ต้องให้นะคนก็หลอกกันแหละเขาก็บ่มีแล้วก็แล้ว นอกจากมีวัตถุมาจำ
หลอกกันเองนะกับอ้ายนั่นนะเรื่องไปซื้อขายในเรื่องเงินสองพันบาทเนาะ แล้วอันหมอนั่นก็มาถามหมอน่ะ
ถามถามเขาก็บอกแล้วแต่ไอ้ตุ้ยอยู่นี่จะล้มกันแล้วก็แล้วแต่ถึงการเจ้าบ่ต้องยาว
มันก็ลืมเลยจิกเบอร์เราตัวใด
เอออ้ายนะนะ เนาะบริเสียบ่
บ่
โทรหาเราเด้อบอกเราเด้อ เอาไปเด้อเงิน
ง่ายดอก
เจ้านำกันผมจับอยู่ในรถจับเนาะ ไม่ใช่ มันมวยเนี่ย โทรหาขอแล้วเธอหนึ่งจะเศร้าผมไม่ได้หับมานอน หกโมงครึ่งเจ็ดโมง
คอยเบิ่งค่ากล้องก่อนนี่น่ะสิขายให้แสนหนึ่ง มันซื้อมันจะไทยขายออก เมื่อภาษาอาจารย์นั่น เป็นคนมักกินผักเลยพระเจ้า เราจะบอกผักสลัด จะปลูกอยู่ขุดนานบ่ได้มันแข็ง ขุดนาน
เพื่อนนะ
นานพักบ่ได้ ลมได้ไหม
เอาหมวกไปใช้ลูก
โรงเรียนมาแล้ว
ในหลังคาเฮือนไปเลย
หมวกลูกไปใช้หมวกใช้มัน โทรหาบ่าบางแม่นน่ะ
ใส่หลังคาไปเลย ลึกกึกกักกึกกัก ห้องว่างแล้ว
มากปะ
ไป
บ้า
ต้องว่างมึงบ่ล้มแน่ๆมึงเด้อมันเงื้องแล้วขึ้นไปยิงแล้วเด้อ ฟังได้เงื้องใบหนึ่งมันฮือไปหมดเลยนะ
เต้นอยู่ติวทับวัวเขาเลยเหมือนกันนะ
เราท่านะ
โง่เขาทับวัวตาย
ลมแห้งเลยเหรอ
อืมลมก็เลยเป็นพวกจะเห่าครับ
เป็นบ่หมดมันนี่ตอนก็บ่หมด
โทรมาอีกเลย โอเค ครับ
เกิ่งๆมันยังแค่เกิ่งๆอ่ะเฮ้ย
บอกมันชาวเวียกเลย
เฮ้ย ตัวได้เกิ่งๆฮะ
ออกไปเราจะโทรบอก นั่นเลยป้านลง
นี่แล้วถ้า
ไทยบ้านชาวเจนได้ตายคืนเนี่ย
ลมมันธรรมดา
อีเม
ไปตายอยู่ห้องหมอเพิ่น
แล้วก็หลบหาก็
อืม ตายห้องหมอหนึ่ง พนักงานน่ะไซบุรีแล้ว
ลมพายุ ยามร้อนแห้งหนัก
เป็นธรรมดา
ลมหนาว ลมเย็น
หนาวลมลม
มันมีลมมันก็ร้อนได้
เฮ้ย คู่มักซาลี่เขาเด้ ให้เปรมเก็บนะฮะ
เบบ
เดี๋ยวไปให้เอื้อพ่อนะเราสั่งโลหนึ่ง
เบบ ไป
อืม พอหลังคาของน้อง
ลูกลิโต้
นะผัก ตอนบ่หมด ผักเบิด
บอกมันถึงแห้งมันบอกยังบัง
โลกนะโลก
เข้าไปในเมือง
อืม อืมลม เฮ็ดละมัน
เปลี่ยนโลก
เอาไว้เนาะมือหนึ่งเนาะคอมพิวเตอร์มันแบบปีสูงเลย
เรากินไหนก็ไป
ไปซองมือติดแล้วกัน
อืม พี่บอกออก
เดี๋ยวไปพักหนึ่ง
ขอบใจเด้อนะบ่าวนะสาวที่เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์ให้ ขอบใจเด้อลุงป้าเอาเอา ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ในช่องทิพน้อยร้อยลีลาเนี่ยเด้อ ส่งมาร่ำรวยปีใหม่ฟ้าใหม่ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ เพชร